ที่ห้องรับรองศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ให้การต้อนรับนางมิลลิเซนต์ ครูซ ปาเรเตส เอกอัครราชทูตสหรัฐฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทย และนางซูซานพีบี้ เรอันซาบาโด เลขานุการตรี ในโอกาสเดินทางมาเยือนจังหวัดอุดรธานี และขอเข้าเยี่ยมคารวะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เพื่อหารือข้อราชการและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยมีผู้แทนภาคเอกชน หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี พร้อมด้วยนางเบญจวรรณบุ้งทอง หัวหน้าแผนกวิชาแฟชั่นและออกแบบสิ่งทอ ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และรายงานการเข้าร่วมโครงการมหกรรมผ้าไหมไทย สู่เส้นทางโลก ซึ่งทางวิทยาลัยได้เข้าร่วมงานเป็นปีที่ 2 เป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงเห็นคุณค่าและส่งเสริมการทอผ้าไหม เพื่อให้ประชาชนมีรายได้และประชาสัมพันธ์ผ้าไหม ศิลปะอาชีพ ที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความสวยงามเฉพาะตัวประจำประเทศไทย ให้ชาวโลกทราบถึงวัฒนธรรมและมรดกไทย โดยจัดต่อเนื่องมาแล้วกว่า 10 ครั้ง โดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีได้รับมอบหมายให้ร่วมออกแบบ และตัดเย็บชุดผ้าไหม ให้กับท่านทูตสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ อิหร่าน ออสเตรเลีย และดร.วิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอีกด้วยค่ะ